ฟังเพลงใน YouTube แล้วเสียงเบา นอกจากคุณจะดูการปรับเสียงที่ YouTube แบบปกติแล้ว คุณอาจจะต้องดูการปรับเสียงของระบบ Windows รวมถึงเสียงของโปรแกรมซาวเสียงของ Driver ว่ามีการปรับเสียงไว้สุดแล้วหรือยัง สิ่งที่สำคัญและมีปัญหากันมากๆก็คือการปรับเสียงของ Volume Mix ใน Windows สิบเอ็ด ให้คุณคลิกขวาที่รูปลำโพง แล้วเลือก Open Volume Mixer ตรงนี้คุณจะเห็นเกี่ยวกับเบราว์เซอร์ที่คุณเปิดเพลงอยู่ ตรงนี้ส่วนใหญ่จะติดปัญหากันที่ว่าไม่ปรับเสียงไว้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จะทำให้เสียงของระบบของเบราว์เซอร์เวลาเราเปิดจะเป็นเสียงเบา คุณสามารถที่จะปรับเสียงตรงนี้ได้ หากการฟังเพลงใน YouTube ของคุณเสียงเบา คือมาลองดูตรงนี้กัน หลายคนจะติดที่ตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นคลิปสั้นๆสำหรับอธิบายกันว่าทำไมหลายคนฟังเพลงแล้วเสียงไม่เท่ากันในหลายๆเบราว์เซอร์นะฮะ ให้ลองมาดูตรงนี้ดูนะครับสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆ ใครที่มีปัญหาเรื่องการฟังเพลงใน YouTube แล้วเสียงเบานะครับ คลิปนี้ก็ลาเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ ชมคลิปเสร็จแล้วอย่าลืมกดติดตามช่องด้วยนะครับ